ข้อแรกนะครับ ผลบวกจำนวนเต็มคู่ตั้งแต่ 18 ถึง 482 มีค่าเท่าใดนะครับ โจทย์ให้อะไรมาครับ อย่างแรกเลยนะครับ โจทย์ให้ a 1เป็น 18 นะครับ ให้ an เป็น 482 ครับ แล้วก็ให้ d มาเป็น 2 นะครับ 2 เกิดจากการนำพจน์ที่ 2 ลบพจน์ที่ 1 ครับ ผลบวกจำนวนเต็มคู่ พจน์แรกคือ 18 ส่วนพจน์ที่ 2 คือ 20 ครับ 20 ลบ 18 จะได้ 2 ครับ แล้วยังให้หา n กับ sn นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ จะใช้ 2 สูตรครับ สูตรแรกคือสูตรลำดับเลขคณิตครับ สูตรที่ 2 คืออนุกรมเลขคณิตครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาหา n กันเลยครับ โดยใช้สูตรลำดับเลขคณิตนะครับ แทนค่าลงไปเลยนะครับ จะได้ตามนี้ครับ แล้วเราก็จะย้าย 18 มาลบทางฝั่งซ้ายนะครับ จะได้เป็น 482 ลบ 18 นะครับ เท่ากับ n ลบ 1 คูณด้วย 2 ครับ ฝั่งซ้ายก็จะได้เป็น 464 เท่ากับ 2n ลบ 2 นะครับ จะย้าย 2 มาบวกทางฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็น 464 บวก 2 เท่ากับ 2n 466 หาร 2 จะได้เป็น 233 ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หา sn นะครับ ก็ตามสูตรเลยครับ แทนค่าลงไปให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำในวงเล็บก่อนนะครับ 18 บวก 482 ก็จะได้ 500 ครับ แล้วก็จะทำการตัด 2 นะครับ ก็จะเป็น 233 คูณด้วย 250 นะครับ ก็จะได้เป็น 116,500 นะครับ ผลบวกจำนวนเต็มคู่ตั้งแต่ 18 ถึง 482 นะครับ มีค่าเท่ากับ 116,500 นะครับ อีกข้อนะครับ ค่าของ 1 บวก 6 บวก 11 บวก 16 บวกจุดๆๆ บวก 101 มีค่าเท่าใดนะครับ โจทย์ให้ a 1คือ 1 นะครับ แล้วก็ให้ an เท่ากับ 101 นะครับ d เท่ากับ 5 นะครับ นำพจน์ที่ 2 ลบพจน์ที่ 1 ก็คือ 6 ลบ 1 ได้ 5 นะครับ แล้วก็ยังไม่ให้ n นะครับ sn ก็ยังไม่ให้นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ จะมี 2 สูตรนะครับ สูตรแรกก็คือลำดับเลขคณิตนะครับ แล้วก็อนุกรมเลขคณิตนะครับ หา n นะครับ อย่างแรกเลย ใช้สูตร an นะครับ ก็คือแทนค่าลงไปเลยนะครับ จะได้ตามนี้นะครับ นำ 1 มาลบทั้ง 5 เข้าไปนะครับ บรรทัดต่อไปนะครับ จะเป็น 100 ลบ 5 เท่ากับ 5n นะครับ 969 นะครับ